สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นางสาวชนทิชาสืบวัฒนาพงศกุลนะคะ นักวิชาการศึกษาจากสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะกุ๊กจะมานำคุณผู้ชมค่ะ เรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยสำนักงานกศน.ค่ะ ได้มีนโยบายในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนการศึกษาต่อเนื่อง แล้วก็การเรียนการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ ทั้ง 3 รูปแบบนี้เรามีการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ และเราก็ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 อย่างนี้นะคะ เราจะสอดแทรกในเรื่องของการเรียนรูปแบบออนไลน์เข้าไปด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามาอยู่ที่สองพี่น้องบ้านท่านผอ.เฉลยโพเผื่อนน้อยนะคะ เราจะมาทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเกี่ยวกับการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษกัน เดี๋ยวเรามาพบกับท่านวิทยากรของเราเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพบกับน้องหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้ท่านวิทยากรของเรานะคะ น้องกาญจนานาคสุวรรณค่ะ เป็นครูกศน.ตำบลบางตะเคียนค่ะ กศน.อำเภอสองพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะพี่กุ๊ก
ค่ะ น้องหนึ่งของเรานะคะ วันนี้จะมาเป็นวิทยากรในการสอนเกี่ยวกับหลักสูตรการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษนะคะ น้องหนึ่งคะหลักสูตรการปลูกเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษนะคะ ไม่ทราบว่ามีวัตถุดิบแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างอะคะ
ค่ะอันดับแรกนะคะก็เป็นเมล็ดถั่วเขียวที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีตะกร้าที่
ค่ะตะกร้านี้
เราหาได้ตามบ้านเหมือนกัน
ค่ะ
ตะกร้าอะไรก็ได้ค่ะที่ค่ะ
ตะกร้าอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ
ที่ทิ้งแล้วแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราจะเอามาเพาะถั่วงอกเนี่ยต้องทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ เน้นในเรื่องความสะอาดนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ก็จะมีถุงดำมีผ้าขนหนู
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขวด
ขวดน้ำ
น้ำ อัดลมที่เราทานทิ้งแล้วเนี่ยค่ะเราก็มาทำความสะอาด
ค่ะ จะเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำดื่มก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขวดน้ำนี้
ค่ะ แล้วก็กระดาษทิชชู่
ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำในรูปแบบของการเพาะถั่วงอกในรูปแบบกี่แบบคะวันนี้
สองแบบค่ะ
สองแบบด้วยกันนะคะ เป็นรูปแบบในขวดกับในตะกร้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ในตะกร้า
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแล้วเราให้น้องหนึ่งนะคะนำเสนอในรูปแบบที่หนึ่งก่อน เป็นรูปแบบของขวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเราจะเพาะถั่วงอกแบบไหน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องหนึ่งนำเสนอได้เลยค่ะ
ค่ะวิธีแรกนะคะการเพาะถั่วงอกในขวดนะคะอันนี้จะใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะที่เราทานแล้วทิ้งนะคะ ก็จะมี วัสดุของเรานะคะก็จะมีเมล็ดถั่วงอกอันนี้เรายังไม่ได้ แช่น้ำนะคะ ส่วนอันนี้เราแช่น้ำอุ่นนะคะเพื่อให้เมล็ดถั่วงอกตื่นนะคะเวลาเราเอามาเพาะถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกก็จะงอกไวขึ้นนะคะ
ค่ะ
และนี่
น้องหนึ่งคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เช่นกันค่ะแต่ระยะเวลาในการเพาะก็จะยืดออกไปอีก
ได้ ค่ะ แต่ถ้าเราใช้น้ำอุ่นนะคะคุณผู้ชมก็จะทำให้เปลือกนิ่มได้ดีกว่าใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ การงอกของถั่วงอกก็จะไวขึ้น
แล้วเราแช่ไว้ระยะเวลาที่เราจะแช่
นะคะ ก็1 คืน
1 คืนนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดถั่วงอกที่เราแช่น้ำแล้วนะคะอันนี้ก็จะเปิด หมดแล้วค่ะ
นี่ค่ะสังเกตได้ว่าเปลือกกระเทาะออกมาแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ เปิดหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
จะมาสอนวิธีการเจาะขวดนะคะ
เราเริ่มกัน
ค่ะ
มาร์คใช่ไหมคะ
มาร์คจุดก่อนค่ะว่าเราจะเจาะตรงไหนนะคะ เราก็กา
ค่ะ
นะคะกาจุดที่เราจะเจาะไว้นะคะ ประมาณ 3-4 แถวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แถวหนึ่งนี้ห่างกันประมาณ1
ค่ะ
นิ้วนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพอน้องหนึ่ง
ค่ะค่ะ
mark เสร็จแล้วเดี๋ยวเราโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรา mark ก่อนที่เราจะเจาะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณแค่นี้
ค่ะค่ะประมาณ4แถวนะคะ
4 แถวนะคะ4
ค่ะ
แถวยาวลงมา5นะคะห่างกันประมาณ1 นิ้วนะคะ
ค่ะ เราจะใช้หัวแรงในการเจาะนะคะ
ค่ะ หัวแรงถ้าสมมุติว่าใครไม่มีหัวแรงนี่เราจะใช้อะไรได้บ้างคะน้องหนึ่ง
และ ค่ะ ใช้ธูปลนไฟเจาะค่ะ
อ๋อเชื่อได้ว่าทุกบ้านมีแน่นอน
หรือมีด ก็ได้แต่มีดเวลาเจาะต้องระวังจะบาดนิ้วได้นะคะเพราะว่าขวดมันมีความแข็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าน้องๆเด็กๆนะคะอาจจะใช้เป็นธูปดีกว่าถ้าใช้มีดเนี่ยต้องระมัดระวังพอสมควร
ค่ะ ทู บนี่ก็ต้องระวังความร้อนเวลาเราลนไฟเวลามาเจาะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ก็ต้องระวังความร้อนอีกเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นขวดนะคะอันนี้คือขวดที่เราเจาะแล้วอันนี้จะเป็นขวดแบบแรกนะคะ
ขวดที่เราเจาะไว้แล้ว ค่ะ ค่ะ
ที่เจาะเมื่อกี้สี่
ค่ะ
ที่เราใช้หั
ค่ะ
วแรงเจาะนะคะตรงนี้นะคะสี่แถวแล้วก็เราก็จะเปิดปากขวดนะคะเพื่อไว้รดน้ำถั่วงอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถตัดออกไปได้เลยไหมคะตรงนี้
ไม่ค่ะถ้าเราตัดออกไปแล้วนะคะเวลา
ไม่ตัดนะคะ
เราเพาะถั่วงอกแล้วอะ
ค่ะ
อุณหภูมิในการเพาะถั่วงอกอะ
ค่ะ
มันจะไม่ร้อน ค่ะ
ตัวฝาตรงนี้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินั่นเองใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็ลดน้ำแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ เรารดน้ำวันละกี่ครั้งคะ
เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ค่ะกระบวนการนี้เราสามารถเริ่มได้เลยหรือว่ายังไงคะถ้าเกิดว่าเราเตรียมอุปกรณ์พวกนี้จบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มเพาะได้เลยค่ะ
เริ่มพอได้เลย
อันนี้เรา ถ้าเราจะเพาะในขวดน้ำอัดลมเนี่ยเราจะใช้เมล็ดถั่วงอกเนี่ยประมาณ100กรัม
ค่ะ 100 กรัมนะคะก็คือประมาณถ้วยอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นประมาณ200กรัมค่ะ
200 กรัมครึ่งของครึ่งถ้วย
200 กรัม ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือถ้าเราจะเพาะในขวดเนี่ยเราจะใส่แน่นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเจริญเติบโตเนี่ยมันแน่นแล้ว
ค่ะ อ๋อเบียดกัน
ถั่วงอกมันเบียดกันแล้วมัน
ถั่วงอกจะผอมๆใช่ไหมคะจะไม่อ้วนเต่ง
ใช่ ใช่แล้วมันจะสั้นใช่ค่ะใช่ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ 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 เริ่มกันเลยได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมตั้งใจดูเกี่ยวกับเทคนิควิธีการนะคะเราจะได้ไปเพาะถั่วงอกทานเองที่บ้านด้วยนะคะ เริ่มกันที่เราเปิดฝาขวดตรงที่ตัดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แล้วก็ นำเม็ดถั่วงอกลงไปนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ
อันนี้เราก็กะดูนะคะประมาณ100กรัม
100 กรัม
ค่ะ
ถ้า ในกรณีที่บ้านเราไม่มีเครื่องชั่งประมาณ8หยิบมือได้ไหมคะเราเอาวิธีไทยๆเลย
ประมาณสองหยิบมือ
2หยิบมือ
อ่ะ ตีว่าประมาณสองกรัมละกัน
2 กรัมนะคะค่ะ
สองกรัมนะคะประมาณ2กรัม
ค่ะ
ค่ะ
ปิดฝา
ปิดฝาแล้วเราก็ จะ ปิดถั่วงอกที่เราเพาะเนี่ยด้วยถุงดำ ค่ะ
เหตุผลที่ปิดด้วยถุงดำ เพราะอะไรคะ
เพราะป้องกันไม่ให้ถั่วงอกโดนแสงถ้าถั่วงอกโดนแสงแล้วถั่วงอกจะไม่ขาว
ค่ะ
ถั่วงอกต้องการการเจริญเติบโตด้วยความมืด
ด้วยความมืดและที่สำคัญเราไปตามท้องตลาดเราต้องการกินถั่วงอกที่สีขาวๆแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่สารฟอกขาวเราใช้วิธีการโดยใช้ถุงดำค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แบบบ้านๆเลยใช
มาบังแสงเอาไว้บ้านๆเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม
่ใช่ค่ะ เราก็เอาถุงดำนะคะมาตัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มีถุงดำที่เราตัดไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ถุงดำที่เรา ตัดไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอามา ปิดขวดอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะถุงดำนี้คุณผู้ชมคะตัดในรูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะก็ประมาณ 1 เมตรด้วยกันนะคะกว้างยาวแล้วก็ม้วนคลุมขวดไปเลย
พันด้วย หนังสติ๊กค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ที่ตุกที่ก้นขวดนะคะแล้วก็ที่ปากขวดเราก็หมุนปิดแล้วก็
ค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องแน่นมากใช่ไหมคะน้องหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องแกะมารดน้ำ
ใช่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็น
ก็ระยะเวลาในการเจริญเติบโตก็ประมาณ3-5วันก็เอามาทานได้
โอ้โห
ก็เวลาเราจะเอามารดน้ำเราก็เปิดปากที่เราเปิดไว้ด้านข้างขวดแล้วก็รดน้ำนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อในรูปแบบนี้เราไม่ต้องใส่กระดาษทิชชู่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
อ๋อกระบวนการนี้ใส่แค่ถั่วเขียวอย่างเดียวแล้วรดน้ำทุกวันแล้วก็ปิดเอาไว้
ใช่ใช่รดน้ำเช้าเย็นแล้วเราก็พันปิดไว้อย่างนี้ให้ตลอด
อืม ค่ะ
แล้วเวลาเราจะเก็บ
ค่ะ
เขาเนี่ยเราก็เอาไปไว้ในที่ทึบแสงนิดนึง
ในที่ทึบแสง
ถึงแม้ว่าเราจะคลุมด้วยถุงดำแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาเขาไปเก็บในที่ทึบแสงเช่นเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เก็บไว้ให้มิดชิด
ค่ะ ตัวนี้นะคะที่ทำมาแล้วได้
กี่วันแล้วคะนี้
3วันนี้นะคะ
3 วันนี้ค่ะ
3 วันนี้เริ่มงอกเริ่มงอกสวยแล้วนะคะ
เริ่มงอก ค่ะ
คือตัวนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ได้เปิดด้านข้างขวด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้เวลาเรารดน้ำ
ค่ะ
เราเปิดจุก เรารดน้ำเลยแต่ตัวที่หนูสอนเมื่อกี้คือ
เปิดจุกค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องเปิดจุกตรงนี้รดน้ำ
ค่ะเราใช้เปิดฝาทางนี้ค่ะ
เปิดฝาทางนี้รดน้ำเลย
ค่ะ
เวลาเรารดน้ำเนี่ยเวลาเรารดเนี่ยเราต้องเอาน้ำออก
ค่ะ
เอาน้ำออกด้วยนะคะ
แสดงว่าในการรดนี่พอเราใส่ลงไปในขวดให้ได้ชุ่มชื้นของเมล็ดถั่วงอกแล้วเราก็นำน้ำออก
ใช่ใช่ให้ชุ่มเลยใช่เอาเดี๋ยว
เพื่อกันการถั่วงอกเน่า
แล้วใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วน้ำเขาก็จะไหลออกตามรูที่เรานั้นไว้
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีบ้านๆคือตัวนี้ใช้ธูป
จ้ะ
ใช้ธูป เจาะให้รอบรอบขวดเลยตัวนี้นะคะ
ค่ะ นี่อันนี้คือธูปนะคะเจาะรอบขวดด้วยกันแล้วก็3วันเราจะได้ถั่วงอกประมาณ1
ใช้ธูปเจาะรอบรอบขวดเลย 3 วัน
นิ้วนะคะสามารถนำไปผัดทานได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นการปลูกโดยวิธีธรรมชาติด้วยแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะค่ะอันนี้คือเสร็จวิธีที่1แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีที่2กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ขออีกนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เวลาเราวางถั่วงอกแบบขวดนะคะให้ระวังในแนวนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ระวังแนวนอนห้ามวางแนวตั้งนะ
เหตุผลเพราะ
เหตุผลเพราะ
ค่ะ
น้ำ เพราะน้ำที่เราลดไปเนี่ยมันอาจจะขัง
อ่า ค่ะ
เราอยากให้น้ำเนี่ยมันไหลออก
ค่ะ
นะคะเวลาน้ำไหลออกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขังอยู่ในตัวถุงดำอันนี้เราก็ไม่เป็นไรแต่เวลาเราตั้งขวดเนี่ยตรงเนี้ย
อืม ค่ะ เราไม่ได้เจาะเอาไว้นะคะค่ะ
ใช่ ใช่ กันไม่ให้ถั่วงอกเน่า
อืมค่ะนะคะก็พอเวลาเราลดเสร็จเราก็นอนวางนอนแบบที่น้องหนึ่งวางไว้อย่างนี้เลยโอเค
ค่ะ ใช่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  แล้วเวลาถั่วงอกจะงอกเนี่ยถ้าเราวางอย่างเงี้ยมันแน่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรานอนอย่างเงี้ยเวลาถั่วงอกเจริญเติบโตเนี่ยมันจะกระจายทั่วทั่วทั่วถึงกัน
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะก็ปริมาณก็ใส่ตามที่น้องหนึ่งได้บอกไปเราก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะกระบวนการของแบบวิธีที่1ก็ได้ออกมาอย่างสวยงามแล้วค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้น้องหนึ่งได้สาธิตในเรื่องของการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษในแบบที่1ในรูปแบบขวดไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาชมกันในแบบที่2ใช่ไหมคะในแบบที่2นี้เราเพาะใส่อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าค่ะเพื่อทำเป็นคอนโดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำเป็นคอนโด
ที่น้องหนึ่งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เรามีวัสดุ
ใช้กระดาษทิชชู่
ใช้กระดาษทิชชู่เป็นรอง
ใช้กระดาษทิชชู่ใช่ค่ะ
ค่ะมีวัสดุอะไรบ้างคะน้องหนึ่ง
ก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะ อันนี้ที่ยังไม่ได้แช่น้ำอันนี้เมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำอุ่นไว้1คืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่น้ำแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เขาเปิดตามมาแล้วค่ะ
ค่ะ นี่เปิด
พร้อมงอกแล้วค่ะ
พร้อมงอกนะคะพร้อมงอกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีตะกร้าตะกร้านี่ก็จะเป็นตะกร้าที่เราเหลือใช้ที่เราทิ้งตามบ้าน
ค่ะ เหลือใช้ในบ้านค่ะ
ใช่ค่ะเราก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะทุกอย่างที่เรานำมาใช้เพาะถั่วงอกต้องทำความสะอาดทุกอย่างค่ะ
เน้นในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรา จะถ้าเราจะแช่เมล็ดถั่วเขียวเนี่ย
ค่ะ
ขอให้คัดเมล็ดถั่วเขียวหน่อย
อ๋อค่ะ
เมล็ดถั่วเขียวที่เสียๆเนี่ยให้เราคัดออก
ค่ะ ก็คือเราสังเกตง่ายๆว่าถ้าเม็ดไหนเสียเขาจะลอยขึ้นมาเราก็คัด
ใช่ ใช่ค่ะคัดทิ้งเลย
คัดที่ลอยๆทิ้งไปค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเราเอาเขามาผสมกันเนี่ยเวลาเราเอามาเพาะเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ส่วนที่ดีเน่า
อ๋อค่ะนะคะ
ค่ะเราต้องคัดทิ้งก่อน
อันนี้เป็นความรู้ที่เราห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
นะคะ ใช่ค่ะก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีถุงดำนะคะถุงดำแล้วก็
ถุงดำ
ถุงดำแล้วก็ผ้าขนหนูนะคะ
เดี๋ยวนะคะผ้าขนหนูเมื่อสักครู่นี้เราทำในขวดไม่มีผ้า
ไม่มีค่ะตอนนี้เราใช้
อันนี้มีผ้า
ผ้าขนหนูที่เรา ซักทำความสะอาดมาแล้วนะคะ
ที่สะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้าขนหนูเราจะทำอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็กระดาษทิชชู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้
อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเลย
หัวใจสำคัญของการเพาะตะกร้าใช่ไหมคะ
เพราะค่ะ พอๆกับถั่วงอกเอ้ย
อ๋อ
พอๆกับเมล็ดถั่วเขียว
พอๆกับเมล็ดถั่วเขียวเลยทีเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนะคะตะกร้าเมื่อสักครู่นี้ที่น้องหนึ่งบอกไปก็คือเราจะต้องเป็นตะกร้าที่
ค่ะ ค่ะ มีรู
มีรูทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีรูทั้งด้านข้างด้านหน้าเพื่อให้เขาได้ระบาย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะ ระบาย ระบายอากาศ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอกระดาษทิชชู่กับพี่กุ๊ก
ค่ะ
นะคะกระดาษทิชชู่นะคะ1แผ่นนะคะ
แสดงว่าขั้นตอนแรกที่คุณผู้ชมจะทำก็คือนำกระดาษทิชชู่ลงไปใส่อยู่ในตะกร้าใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะแล้วก็พรมน้ำค่ะ
พรมน้ำให้ชุ่มเลยไหมคะ
ค่ะพรมน้ำให้ชุ่มเลยค่ะให้
อืมค่ะพรมน้ำให้ชุ่มกับที่กระดาษทิชชู่นะคะที่รองลงไป
ค่ะค่ะ ให้ชุ่มทั้งแผ่นเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็คือที่เราเน้นวัสดุกระดาษทิชชู่เนี่ยคือ เรามีอยู่ตามบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นไม่ต้องเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาวัสดุที่อื่นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ ตัวนี้เลยตะกร้าเราก็มีที่บ้านแล้วกระดาษทิชชู่เราก็มีอยู่แล้วนะคะนี่ก็
ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปเราจะใช้
ใช่ค่ะ
เม็ดถั่วเขียวที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ1 คืน
เม็ด แช่น้ำไว้แล้วนะคะ มาโรยเลยค่ะ
ค่ะ โรยลงไปนี่คือเราก็กะไม่ให้ประมาณไหนคะน้องหนึ่ง
ก็คือเรากะให้ โรยโดยที่เราไม่ต้อง ให้ที่เราไม่ให้เมล็ดถั่วเขียวมันแออัดกันค่ะ
ก็คือเราโรยให้พอประมาณนะคะไม่ให้เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยเบียดกันหรือว่าทับซ้อนกันใช่ไหมคะเพื่อให้การงอกดีคือมีอัตราการเติบโตที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ไม่ต้องเบียดกันค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเราเบียดกันแล้วเดี๋ยว เวลาเขาขึ้นนะคะ
ค่ะ
มันจะแน่นแล้วมันจะแย่งกันขึ้น
อ่าค่ะ
ค่ะ
ก็โรยพอประมาณ
โรยพอประมาณค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ถั่วงอกเรา
ค่ะ หลังจากที่เราโรยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องพรมน้ำก่อนที่จะใส่ทิชชู่อีกครั้งไหมคะ
ยาว ค่ะ ไม่ต้องค่ะพี่กุ๊กค่ะ
ไม่ต้องนะคะ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้พอนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูว่าประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะ
ไม่ต้องหนาแน่นจนเกินไปนะคะแล้วเราก็อันนี้คือเสร็จชั้นที่1 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชั้นที่หนึ่ง
เราทำคอนโดเรามาดูชั้นต่อไปว่าเราจะทำแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะเราก็เอากระดาษทิชชู่มาวางปิดชั้นแรกไว้นะคะ
นะคะ ชั้นที่ 2 ปิดชั้นแรกทำเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็พรมน้ำ
พรมน้ำค่ะ ก็พรมน้ำให้ทิชชู่ชุ่มเหมือนเดิมเล่ยนะคะ
ใช ค่ะ ให้ชุ่มทั่วแผ่นเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็
ปิดให้มิดถั่วเขียวของชั้นแรกด้วยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะให้ดูสวยงามนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็โรยชา
ชั้นที่ 2 ก็โรย
โรยด้วยโรยเมล็ดถั่วเขียว
ประมาณเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชมอยากจะรอให้ถึงวันที่3อยากจะกินถั่วงอกคอนโดนะคะ
และที่สำคัญปลอดสารพิษด้วยนะคะพี่กุ๊ก
และที่สำคัญอันนี้สำคัญใหญ่เลยช่วงในสถานการณ์โควิด -19 นี้นะคะก็เราอาจจะไปท้องตลาดไปตามตลาดเนี่ยหาซื้อผักหาซื้อของได้ยากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการเพาะถั่วงอกกินเองที่บ้าน
เพราะใช่ค่ะ
ทั้งปลอดสารพิษแล้วก็มีประโยชน์ด้วยต่อสุขภาพเรานะคะก็เป็นการที่ว่าอะไรอ่ะเราดูแลสุขภาพด้วยการกินคลีนเหมือนกันนะคะในช่วงนี้
ใช่ค่ะ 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 เพราะว่าถั่วงอกที่เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยค่ะพี่กุ๊กบางทีใส่สารฟอกขาว
ค่ะ ใช่
อันตรายมากๆเลยค่ะ
อันตราย บางทีเราคิดว่าเราโอ้ยเลือกถั่วงอกที่แบบว่าสีขาวๆแต่จริงๆแล้ว
สวยต้องเน้นขาวโอ้โหใช่ค่ะ
เน้นขาวเพราะว่าไม่ใช่ใครเลยแม้กระทั่งตัวพี่เองนะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็จะต้องเน้นถั่วงอกที่ขาวๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราต้องดูด้วยว่าเขาอาจจะใส่สารฟอกขาวก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราเพาะเองปลูกเองเนี่ยเรารู้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็สะอาดแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วขาวอวบด้วยนะคะ
ขาวอวบเลยนะคะเหมาะแก่การรับประทานมากชั้นที่2 เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ ชั้นที่สองเสร็จแล้วค่ะต่อไปเป็นชั้นที่สามนะคะ
เราก็มาทำชั้นที่ 3 กัน
เหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ กำลังจะเสร็จนะคะ
สามค่ะจะเสร็จแล้วค่ะเราเอาสามชั้นพอนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วนี่เราจะต้องใช้กระดาษทิชชู่
ต้องปิดค่ะ
ปิดด้านบนใช่ไหมคะ
ปิดด้านบนค่ะ
นี่พี่รอน้องหนึ่งว่าเราจะเอาผ้าทำอะไรที่กำลังดูอยู่
เราจะผ้าทำอะไรเอาไว้ซับเหงื่อหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพี่ขอซับเหงื่อหน่อยไม่ใช่นะคะ
<laughs> ค่ะ นะคะเราก็
ชั้นที่3เรากำลังเสร็จนะคะ
ทำน้ำเหมือนเดิมนะคะ
ทำ ปิดให้มิดในทุกๆชั้นเลยนะคะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่า ชั้นที่3เสร็จแล้ว
อ่า
ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ชั้นที่ 1 ชั้นที่2แล้วชั้นที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ
สามชั้น ค่ะ
แล้วทำยังไงต่อคะน้องหนึ่ง
ค่ะ เมื่อกี้ที่พี่กุ๊กสงสัยใช่ไหมคะ
ผ้าแล้วใช่พี่กะจะเช็ดหน้าแล้วเชียวค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ผ้าตัวนี้นะคะเราก็ต้องไปชุบน้ำให้หมาดอันนี้คือผ้าที่เรา
ค่ะ อ๋อค่ะ ชุบน้ำมาแล้วนะคะ
ชุบน้ำมาแล้ว ชุบน้ำหมาดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ปิดค่ะ
ค่ะ
เอามาปิดข้างบนของตะกร้าปิด
อ๋ อปิดทับลงไปตรงกระดาษทิช่ชู่เลยพี่เข้าใจว่าคลุมเอาไว้ไม่ใช่ค่ะ
ข้างบนใช ข้างบนเลยข้างบนเลยนะคะ
ปิดทับขึ้นไป
ค่ะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วในกระบวนการของลงตะกร้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลงตะกร้าเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาถุงดำมาคลุมแล้วก็มัด
ค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะไปสู่กระบวนการของถุงดำอีกแล้วเพื่อป้องกันแสง
ใช่ใช่ค่ะ
UV ด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราจะเอามารดน้ำเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดถุงดำออกมานะคะเราเอาผ้าขนหนูออกด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเราก็รดน้ำปกตินะคะแล้วเราก็ผ้าขนหนูเนี่ยไปชุบน้ำให้หมาดแล้วเราก็ปิดไว้ตามเดิม
ค่ะ
ทำอย่างนี้ประมาณ3-5วันอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
อืม ค่ะ 3 ถึง 5 วัน รดเช้าเย็น
นะคะ ใช่ค่ะ
รดเช้าเย็นเหมือนกันก็คือแกะถุงดำออกมานำผ้าขนหนูออกค่ะแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มทุกชั้น่จากที่ดูก็คือชุ่มทุกชั้น
ค่ะ แกะถุงดำผ้าขนหนูออกแล้วก็รดน้ำ ใช ค่ะ
และนำผ้าขนหนูไปชุบน้ำให้ชุ่มและเอามาปิดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มัดถุงดำเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูวิธีการผูกถุงดำกันว่าเราจะทำรูปแบบไหน
ก็ มัดถุงดำค่ะ เราก็มา ตัด
ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ มาตัดเหมือนเดิมค่ะอันนี้คือถุงดำ
ค่ะ อันนี้ที่เราตัดไว้แล้ว
ค่ะที่เราตัดไว้แล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย
พี่กุ้งไว้ตรงกลางเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็
อันนี้คือเราม้วนปากถุงเพื่อไม่ให้อากาศเข้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ นี่ก็เสร็จขั้นตอนนะคะ
ค่ะ โอ้เสร็จแล้ว
แล้วเราก็เอาไปไว้ในที่อับแสง
ค่ะ
นะคะ
โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะการเพาะถั่วงอกในตะกร้าแบบง่าย
ค่ะง่ายๆเลยคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเราเพาะเองด้วยฝีมือเราเองปลอดสารพิษแล้วก็สะอาดแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่า3
ค่ะ
วันแล้วไหนที่
อันนี้
น้องหนึ่งมี
อันนี้สามวัน
อันนี้ 3 วันแล้วเดี๋ยวโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดู 3 วันแล้วเขาจะรูปแบบออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ
อันนี้ 3 วัน ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคอนโดนะคะ
3 วัน
ออกมา 3วันแล้ว ก็
ค่ะ
สมบูรณ์ที่เราจะนำไปผัดได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ถ้าคนต้องการกินเท่านี้ก็ประมาณ 3วันก็ผัดได้แล้วค่ะความยาวได้แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะความยาวได้แล้วนะคะ
แต่ถ้าคนต้องการที่จะยาวมากกว่านี้ก็ประมาณ
ค่ะ 5 วัน5 วันก็ได้
5วัน แต่ถ้าคนต้องการกินอวบๆก็ประมาณนี้ค่ะ3วัน
ค่ะ แสดงว่าอันนี้คือถ้าเราเพาะทานเองเราก็ทานได้แล้วนะจริงๆแล้วแต่ถ้าบางท่านเหลือจากทานแล้วล่ะเราอยากจะเอาไปขายเพื่อให้มีรายได้ให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะทานได้แล้ว ต้อง อืม อืม ค่ะ
สัก5วันก็จะได้ยาวกว่านี้น้ำหนักก็จะได้ดีกว่านี้ด้วย
สัก 5วันก็จะยาว น้ำหนักได้ด้วยนะคะ
นะคะนอกจากที่เราทานแล้วเหลือเกินทานแล้วเราสามารถนำไปขายได้อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงการ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันในตัวเองด้วยแล้วก็ทุกอย่างเลยเราสามารถทานเหลือทานแล้วนำขายมีรายได้เข้าบ้านนะคะได้ทั้งอาชีพเสริมอีกต่างหากนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพให้กับผู้บริโภคที่เรานำไปขายด้วยนะคะเพราะว่าเราทำทุกอย่างปลอดสารพิษเลยทีเดียวนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วในกระบวนการนี้ใช่ไหมคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูน้องหนึ่งนะคะคุณครูกาญจนานาคสุวรรณนะคะเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการบรรยายในเรื่องของการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้มาพบกับน้องหนึ่งในหลักสูตรต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะน้องหนึ่งคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการสาธิตในเรื่องของการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษใน2รูปแบบกันไปแล้วใช่ไหมคะในรูปแบบของตะกร้ากับในรูปแบบของขวด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะพี่กุ๊ก ค่ะ
ค่ะแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้ทำตามคลิปวิดีโอของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รับรองเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งทักษะแล้วก็สามารถมีเกี่ยวกับ สามารถบอกถึงประโยชน์ค่ะของถั่วงอกได้ด้วยแล้วไม่ทราบว่าถั่วงอกเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างน้องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ถั่วงอกที่สอนให้เพาะทั้งสองแบบนะคะอันนั้นคือเรามีตัวอย่างเพาะมาได้3วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ 3 วันนะคะที่เราทำไปค่ะ
สามวันสามวันเราก็จะทานได้แต่ถ้าเราเพิ่มต่ออีก3วันเป็น5วันจะเป็นถั่วงอกคลอโรฟิล
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยเพิ่มโปรตีนแล้วก็ช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะแก้อาการท้องอืดแล้วก็ท้องผูกได้นะคะ
อ๋อช่วยในเรื่องของการระบายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วจริงๆแล้วอ่ะประโยชน์ของถั่วงอกมีมากมายเลยนะคะถั่วงอกเนี่ยค่ะเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วสามารถเพิ่มในเรื่องของความหนาแน่นของมวลกระดูกด้วยนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทานเข้าไปสามารถบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมีประโยชน์มากมายที่สำคัญรู้ไหมคุณผู้ฟัง
ค่ะ ใช่แข็งแรงค่ะ ชะลอความแก่
อะไร
อ่า
ชะลอเรื่องของความแก่ค่ะเราสามารถถ้าเราต้องการอยากให้ใบหน้าเรา
ค่ะ เต่งตึง
เต่งตึงนะประมาณเต่งตึงแบบถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใสนะคะ
<laughs> เต่งตึงใช่ค่ะ <laughs> ขาวอวบขาวอวบด้วยใช่ไหม <laughs> ค่ะ
เราใช่ขาวอวบเต่งตึงประมาณพี่เลยป่ะ
เออใช่ค่ะพี่กุ๊ก
<laughs> ค่ะ นะคะก็สามารถทานถั่วงอกได้และที่สำคัญยังปลอดสารพิษอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ เราได้นำเสนอสิ่งดีๆไปแล้วนะคะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเข้ามาเรียนรู้กับเราเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่กุ๊ก
ที่สำคัญพอเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งงานกับเราเขาก็สามารถส่งงานให้เราดูด้วยว่าผลงานที่ทำออกมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมคะน้องหนึ่งเราก็จะได้ดูว่าเอ๊ะพอเราทำแล้วคุณผู้ชมลองทำแล้วผลงานออกมาเหมือนกันไหม
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ติดตามพวกเราได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะก็อยากให้เข้ามาเรียนรู้กันเยอะๆนะคะ
ค่ะ นะคะอยากให้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถได้เกียรติบัตรด้วยอย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการนะคะสามารถได้รับเกียรติบัตรไปด้วยผ่านการเพาะถั่วงอกปลอดสารพิษได้ด้วยในหลักสูตรนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในหลักสูตรต่อๆไปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ